วันนี้เราจะมาเยี่ยม Rhode Island ของด็อกเตอร์ชาว host ทั้งหลาย แต่ว่าเอาเป็นว่าเยี่ยมบ้านแล้วกันฟังดูน่ารักดี ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่น Arknights เนี่ย Control Center ของเรานะคะ ก็จะมี Trading Post มี Power Plant มี Factory มี Dormitory มีอะไรแบบพวกนี้ ว่าง่ายๆก็คือโรงงานนรกขนาดย่อมอันหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันจะแบบมีที่ที่ทำงานแล้วก็หอพักอยู่ครบจบในตึกเดียวกันสำหรับ Rhode Island ของโมเนี่ย ก็จะมีโรงพลังงานไฟฟ้า แล้วก็จะมี Factory ผลิตของ ซึ่งเราจะได้ส่งไปที่ Trading Post เพื่อไปขาย อันนี้ก็จะไว้ gen เงินเป็น auto farm ของเกม Arknights ถ้าให้ดูกับทีมที่เคยจัดไว้ default ผมก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ห้องดีเจอ่ะ อันนี้เป็นโรงอาหาร อันนี้เป็น feel เหมือนสตูดิโอกองถ่าย อันนี้เป็นห้องนอนสมัยช่วงเห่อน้องยูเนกตัสเราก็จัดห้องให้น้องเขา อันนี้ก็เป็นห้องอีเวนต์ปีใหม่นะ เพราะว่ามีกระต่ายตำโมจิ อันนี้ก็ feel แบบกินข้าวดูพระจันทร์อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานห้องทำงานที่มีเตียงนอน อันนี้ก็เป็นห้องแบบสันทนาการแล้วกันซ้อมนู่นนี่นั่นพักผ่อนมีโต๊ะพูลอ่ะอันนี้ก็เป็นห้องพักผ่อนที่เป็น feel ทะเลเหมือนกัน ส่วนที่เราจะไปเยี่ยมด็อกเตอร์กันวันนี้นะคะ ก็คือส่วนของ dormitory หรือว่าเป็นส่วนโซนพักของโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายที่เขาไปทำงานจนเครียดจนแบบโอ๊ยหน้าดำคำเครียดไม่ไหวแล้วผมทำงานต่อไปไม่ได้แล้วครับ ผมเหนื่อยผมอยากปลดเกษียณเขาก็จะโดนพามาพักกันที่นี่ ตอนเนี้ยฐานของโมซองก็ตั้งเป็นอีเวนต์ของน้องเปเป้หรือว่าอีเวนต์ที่เป็นอียิปต์ล่าสุด อันนี้เป็นเป็นแบบ default เลยนะ คือซื้อมาวางป้าบเสร็จ เอาล่ะเราจะเริ่มการทัวร์ห้องด็อกเตอร์คุณ host ทั้งหลายณบัดนี้นะคะ <laughs> ปาล่ะคลิปนี้เป็นไฮไลท์ที่เอาบางส่วนของใน Live มารวมกัน ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ แล้วก็กดที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ มาเราจะเริ่มตามลำดับแล้วกันก็เริ่มที่คุณคุ้งไม่รู้เขาจัดห้องไว้เป็นไงมั่ง เริ่มที่ห้องแรก โอ้เป็นธีมทะเลเหมือนกัน อันนี้แบบว่าเป็นฉากเหมือนห้องห้องดีเจที่มอซองให้ดูแต่ว่าเป็น feel ที่แบบสบายอะ cozy เราไม่ตืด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  <laughs> น่ารักน่ารักชอบมอซองชอบห้องทะเลเฮ้ยแต่ห้องเนี้ยสวยมากเลยอะนี่คือห้องอะไรอะมีถังฮูลูด้วยอะมีขนม มีรอยเทียน มี gift shop นี่คือห้องอะไรอะสวยอะห้องทะเลชุดแรกสวยจริงเฮ้ย อันนี้ห้องน้ำชาของเฉิน นี่ผมชอบ ผมชอบแบบห้องห้องที่มีอะไรไว้ social distancing เขาเก็บอะไรไข่ผำเหรอ เฉินเรากินชากับไข่ผำหรือเปล่า เอ้ย หรือมันคือชาเขียววะ เออไม่แน่ใจ ห้องนี้ก็สวยชอบอะว้าว ว้าว สวย clean หนูห้องแบบ น่ารัก มาแล้วก็ไปคนต่อไป คุณนากิโอไดพวกนี้ Rainbow Six ทั้งหมดเลยนี่หว่า มีเหตุผลที่เราจะจัด Control Center โดยเป็น Rainbow Six ทั้งหมดอยู่นะคุณ ก็คือเราขี้เกียจเปลี่ยนโอเปอเรเตอร์ที่ Control Center ถ้าเราตั้ง Rainbow Six ไว้หมดอ่ะเขาจะแบบเขาจะเยียวยาจิตใจกันโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครอีกเลย แต่ว่าเขาก็เยียวยากันแค่ในห้อง Control Center เขาแล้วแหละไม่ได้ส่งผลอะไรกับคนอื่นที่ไม่ใช่ Rainbow Six ไม่เคยคิดจะจัดห้องมาก่อนจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเนี่ยแหละเออได้คุณด็อกเตอร์ทั้งหลายกรุณาจัดห้องกันด้วยนะครับโหนี่ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยห้องนี้สวยมากนี่นี่ห้องห้องอะไรอ่ะเฮ้ยห้องนี้สวยสวยมากแบบสีสันน่ะชอบอ่ะอ่าห้องนี้มาแล้วครับทุกคนต้องมีห้องธีมทะเลประจำฐานกันทุกคนใช่ไหมอันนี้เป็นแบบว่า feel ดูฉากมีวาฬเพชฌฆาตกระโดดแต่ในขณะที่เรากำลังพักกันอย่างแบบ cozy cozy สบายใจ ชิลๆพักผ่อนหย่อนใจเรามีโปสเตอร์รับสมัครงานของโดเบอร์แมนอยู่ตรงนี้นะครับ We want you <laughs> เราพักกันแน่นะวิในขณะที่เรากำลังพักอย่างสบายใจมีโปสเตอร์รับสมัครงานแบบว่าเชิญเข้าร่วมเป็นทหารกับพวกเราแกจะพักพักไปเดี๋ยวฉันรับสมัครคนใหม่อยู่เรื่อยๆก็คิดเอาแล้วกัน เออเฮ้ยนี่มันห้อง Happy Birthday Anniversary ของ เอ้ยอย่าพังเข้าของดิเจ๊โอ้โหอยู่บ้านเขา ไม่เจ๊ทำเงี้ยห้องวันเกิดอามิยะสวยมากเลยนะชอบอะแล้วแบบโคมไฟมันเป็นบอลลูนกระต่ายอะน่ารักมากเลยอะโอ้ยอยากได้อะอยากได้ห้องนี้อะ อ่ามาห้องใต้ดินล่างสุดอันนี้น่าจะเป็นห้องพักห้องนอนเพราะว่าเป็นห้องเดียวที่มีเตียงของฐานทัพนี้แล้วก็ห้องนี้ก็เป็น feel แบบสบายๆเลี้ยงหนอนหนึ่งตัวเออไปออกภารกิจแล้วเจอเจอน้องหนอนน้องอาจจะชื่อแบบชื่อวิลเลียมอะไรเงี้ยน้องวิลเลียมก็ดูตัวสั่นงงกอยู่ตากฝนน่าสงสารหนีกลับไม่ทันจะฆ่าน้องวิลเลียมทิ้งก็กระไรอยู่เก็บน้องวิลเลียมมาเลี้ยงซะเลย เออน้องวิลเลียมนี่มาจากอีเวนต์อะไรไม่รู้โมซองก็มีเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างชอบห้องนอนข้างล่างนี้จัดมาสวยมาก feel มันดูแบบไวกิ้งนักรบอะแล้วแบบมีธงธงสี่ธงแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันธงเหรอไอ้ขาวๆนี่มันธงปะ <laughs> เราด็อกต้าโรสไอแลนด์เราแข็งแกร่งฉลาดปราดเปรื่อง และทำอาหารเป็นและทอดไข่อร่อยด้วยนะพากันเปื่อนแล้วน่ารักอยู่แหละ <laughs> ไปไปคนต่อไป โอ้ หุยสวยมากอะว้าวว้าวเลยสวยมากอันนี้ก็สวยสวยมากแบบว้าวอะแบบธีมเท่มากอะแล้วมีแบบมีหมวกทหารเขาเรียกไงหมวกอัศวินอยู่ด้านหลังด้วยคือ feel ไว้แบบเท่โคตรอะคือยุคกลางดูมีความเท่มีความไวกิ้งมีความแบบอัศวินแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์มันยังดูมีความทันสมัยอะเท่มาก ห้องนี้เหมือนเหมือนโหนกระแสเลยอะ <laughs> อ๋ออันนี้คือห้องแบบสัมภาษณ์ทหารที่ผ่านศึกว่าแบบว่าสวัสดีครับคุณไม่ทราบว่าศึกครั้งนี้คุณเป็นยังไงบ้างครับโอ้ศึกครั้งนี้เป็นศึกที่ยากลำบากมากแต่เราก็ผ่านมันไปได้ครับผมขอบคุณในเกียรติยศที่กองทัพมอบให้และนี่คือหลักฐานของเกียรติยศทั้งหลายของผมครับเชิญเชิญแพนกล้องดูได้เลย โอ้โหพี่นี่คือแบบว่ามียศเยอะมากๆคือพี่โอ้โหรับใช้ชาติอย่างดีใช่ครับผมรับใช้กับให้กับโรสไอแลนด์อย่างดีใช่เลยห้องนี้เลย นี่คือห้องห้องสัมภาษณ์อัศวินชีวิตทหารไม่พัก ชีวิตทหารสู้รบ <laughs> ประทับใจมากประทับใจกับการที่ไม่มีห้อง พักเลย พี่อะไรขนาดนั้นพี่ พี่พักหน่อยเหอะ ไปไปไปห้องต่อไป มาต่อไปเป็นห้องของคุณด็อกซ่าเฮ้ยอันนี้เป็นแบบว่ามีสังเคราะห์ต้นไม้ที่เหมือนออกดอกออกใบเป็นคริสตัลสีฟ้าเหรอแล้วก็กำลังวิเคราะห์คริสตัลอันนี้ดูดูแบบว่าเชื่อมโยงกันมานะคือเราเหมือนปลูกต้นไม้เพื่อวิจัยแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องที่วิจัยต้นไม้มาอีกทีนึงอะปุ๊บอันนี้ของคุณเมียวี่ก็เหมือนจัดตัวมาเข้ากับฉากเลยอะคือมันดูเข้ากันมากอะห้องสุดท้ายก็เป็นห้องแบบทำงานของเนลเดี๋ยวไปดู โอเค ตุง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 เรียนโอเปอเรเตอร์ทุกท่านโปรดทราบ กรุณาวางมือจากการทำโรงงาน และมาเตรียมรับการตรวจสถานที่จากดรโมซองด้วยค่ะ ตุ้งตุงตุงตุงอุ้ยดีจังเลยวันนี้ดรโมซองมาตรวจงานไงสายการผลิตเราก็โอ้โห นอนพักกันได้เลยสบายใจละ <laughs> เขาเป็น Rhode Island แห่งเดียวที่มีวันหยุดวันอาทิตย์ครับ คือชอบการที่แบบว่าทุกคนพักจากโรงงานมาโดน ไอ เอส โอ ตรวจที่ชอบมาก <laughs> ก็หมดไปสำหรับการเยี่ยมห้องด็อกเตอร์คุณ host วันนี้นะคะ โอเค กลับไปเล่น ไอ เอส ต่อ เอ้ยไม่ใช่ ไอ เอส กลับไปเล่นด่าน S ต่อ เมื่อกี้ยืมใครมานะ อ่ะ มาปลูกข้าวต่อ